สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าสามตะโกนะคะ ลายโบราณค่ะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆ ไปไว้ใช้ไปไว้เก็บสะสมนะคะช่วงนี้ผ้าราคา ค่อนข้างจะลงไปนิดหนึ่งนะคะ มาชมผ้าผืนแรกค่ะ วันนี้นำแต่ผ้าสวยๆนะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะ ผ้าทอ สามตะโกทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะลายลูกออสค่ะ ผืนนี้ลายลูกออสนะคะทอสอดไหมคั่วผางกระรอกแบบนี้ วันนี้คัดผ้าเกรดดีๆนะคะมาให้ทุกท่านนะคะ ลายลูกออสค่ะ หรือโกนเกตนะคะเป็นลายโบราณค่ะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะเนื้อไม่หนาเท่าไหร่นะคะผืนนี้เนื้อ ไหมน้อยนะคะผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอสอดไหมคั่วผางกระรอกนะคะลูกออสทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ ผ้าลายลูกออสนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้โฮลแบบนี้นะคะ โฮลออกครามออกน้ำเงินนะคะ เป็นผ้าสามตะโกค่ะเนื้อไหมน้อยนะคะ ผืนนี้สวยแปลกนะคะโฮลสวยแบบนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะผ้าลายโบราณนะคะโฮลประยุกต์นะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนื้อไหมน้อยนะคะ ไหมเส้นเล็กค่ะ บางท่านอาจจะมองว่า ไหมบาง นะคะ เกิดจากไหมน้อยนะคะไหมเส้นเล็กนะคะ บางท่านก็ชอบเนื้อไหมบ้านนะคะ เนื้อหนาหน่อย ผืนต่อไปค่ะ โคดอกพิกุลนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะดอกพิกุล ผืนนี้เนื้อหนาค่ะเส้นไหมหนากว่า นะคะ มีเจือยค่ะ โคดอกพิกุลแบบนี้นะคะ สีดำขาวดำค่ะ ผืนนี้เนื้อหนาค่ะ แล้วผ้าหนา สนใจทักมาค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดที่ชอบผ้าหนาๆนะคะผืนนี้ไม่ผิดหวังค่ะ ผืนต่อไปค่ะสามตะกอนะคะลายตะขอโบราณนะคะลายขาวดำแบบนี้ค่ะ เป็นลายตะขอโบราณนะคะไหมน้อยค่ะเนื้อไหมละเอียดมากค่ะ มัดลายได้ ละเอียดถี่ยิบเลยนะคะ สามตะกอลายตะขอโบราณนะคะเนื้อไหมน้อยค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้ากระเนียวนะคะโทนสีม่วงนะคะเป็นผ้าสี่เมตรนะคะตัดแยกขายได้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สี่เม็ดก็จริงนะคะแต่ด้านนี้จะเป็นมี ถ้าตัดแยกตรงนี้นะคะตรงชายจะเหลือข้างเดียวนะคะเพราะว่า มาสองข้างแบบนี้นะคะ ถ้าตัดแยกจะได้คนละข้างนะคะ ตรงเจือยแบบตรงนี้นะคะ เป็นผ้าสี่เม็ดค่ะ โทนสีม่วงนะคะผ้ากระเนียวค่ะเขาเรียกผ้ากระเนียว กระเนียวคือการคั่วไหมสองเส้นนะคะ ตีเกลียวค่ะ นี่ ตีไหมควบสองเส้นนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สี่เม็ด สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ สามพันสี่ร้อย บาท กระนิวสวยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอก พิกุลค่ะ ยกดอกพิกุลแบบนี้นะคะ ยกดอกสวยค่ะเนื้อผ้าสวย เป็นผ้าสี่เม็ดนะคะผ้าทอยกดอกนะคะ ดอกพิกุลค่ะ ตัดเสื้อก็สวยตัดชุดก็สวยนะคะลายเล็กๆแบบนี้ เป็นผ้าสี่เม็ดนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ สี่เม็ด สี่พันแปดร้อย นะคะ สนใจทักมานะคะ ผ้าทอยกดอก ดอกพิกุลค่ะผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เครือสมอสมปักปูมชายคลุยสีธรรมชาติค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เครือสมอค่ะสมปักปูมชายคลุยนะคะ แบบนี้ค่ะ สามตะกอเครือสมอสมปรับปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะสนใจทักมาค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะพื้นต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะลายโฮลไปเขาเรียกโฮลเกียรตินะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ โฮลเกียรติแบบนี้ค่ะ สามตะกอโฮลเกียรตินะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง ผืนต่อไปนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะนะคะสมบัติปูมชายครุยสีธรรมชาติอีกผืนนะคะ เล่นสีแบบนี้สวยอีกแบบนะคะ นี่มีสวย สวยมีเสน่ห์แบบนี้นะคะอีกแบบหนึ่งเล่นสีนะคะ เป็นลายดอกรักราชกัญญานะคะ ดอกรักราชกัญญาสวยแบบนี้ค่ะ ลงสีได้สวยนะคะ เป็นสามตะกอเหยียบเหาะค่ะ สมปักปูมนะคะปูมแบบนี้เป็นปูม ชายครุยค่ะ เป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้สวยค่ะ เป็นสามตะกอเหยียบเหาะด้วยนะคะ สีธรรมชาติด้วยค่ะ ลายพระราชทานนะคะ เป็นลายดอกรักราชกัญญาค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ